ครับเราจะมาลองคูโบต้า V1405 นะครับ รุ่นนี้มีเขาในตัว ได้ชาร์จเขาในตัวเดี๋ยวลองไฟให้ด้วยนะครับ ของเราลองน้ำให้ทุกตัวนะครับเช็คลูกปืนปั๊มน้ำแน่นๆครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงเราจะปล่อยไหลลงนี้นะครับเวลาเดินเข้าไปใหม่ ไล่ลมนะครับนี่อุดตรงนี้ให้แน่นน้ำมันมันจะออกเนี่ยไล่อากาศให้ออกมานี่นะนี่ ดึงให้ออกนี่อุดไว้ ให้อากาศมันออกนะครับ ให้อากาศมันออกให้หมดจะได้ติดง่ายๆครับผมติดทึ่มทีเดียวเอ้าฟังเสียงเลย ครับดูควันเงินไม่มีไหลครับควันในเสียงไม่มีไหลของไม่หมดจด เอาแป๊บเลยน้ำมันเครื่องเลี้ยงกระเดี่ยวเลยครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียง ดูนี้เลย น้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับ เดี๋ยวระบายน้ำมันหน่อย ไม่มีไอไม่มีกลิ่นหอมนะครับไม่มีลมดำนะเดี๋ยวเร่งอีกหน่อย เดี๋ยวครับ เร่งได้สะดวกเดี๋ยวครับ ไม่มีไอไม่มีกลิ่นนะครับโอเค แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับเวลาดับครับผม